สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาแนะนำเมนบอร์ดของ ASRock B550 Taichi นะครับที่ร่วมมือกับทาง Razer นะครับทำให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับมีไฟ RGB จากทาง Razer แล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่ควบคุมไฟจากทาง Razer มาให้เราใช้งานนะครับบอกเลยว่าใครที่สาวก Razer แล้วก็ใช้ gaming gear ของ Acer อยู่เนี่ยถ้าเลือกซื้อเมนบอร์ดตัวนี้ไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสามารถ sync ไฟเข้าหาอุปกรณ์ gaming gear ของทาง Razer เนี่ยได้อย่างดีทีเดียวเลยแหละนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์ด้านหน้าตัวกล่องกันก่อนนะครับผมแล้วเราจะมาดูหน้าตาของเมนบอร์ดว่ามันจะสวยงามแค่ไหนเราจะไปรับชมกันเลยครับในส่วนด้านหน้ากล่องนะผมก็จะเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับผมว่าเป็นรุ่น B550 Taichi Razer Edition นะครับนี่ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Razer Chroma RGB นะครับสามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ RGB ได้เลยส่วนรุ่น B550 ตัวนี้ก็ใส่กับ CPU AMD Ryzen นะครับก็จะเป็นซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับอัดฟีเจอร์อย่างจัดเต็มไม่น้อยหน้ารุ่นพี่อย่าง X570 เลยทีเดียวนะครับนี่ Taichi ก็จะเป็นซีรีส์ที่แบบอัดหนักจัดเต็มสำหรับเกมเมอร์สำหรับ overclock สำหรับสาย hardcore นะครับบอกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับเมนบอร์ดซีรีส์นี้โอเคนี่คือหน้าตาของทางเมนบอร์ดคร่าวๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับสวยงามฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวจริงๆกันด้วยนะครับนี่ส่วนนี้ก็จะมีโลโก้ยี่ห้อ ASRock นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ก็จะเขียนว่า Ryzen AMD นะครับมีพอร์ต HDMI แล้วก็ตรงนี้ รองรับ CPU ตั้งแต่ Ryzen 1000 ซีรีส์ยัน 5000 ซีรีส์เลยนะครับแต่ตรงนี้มันก็จะบอกว่าจะไม่รองรับ Ryzen 53400G กับ Ryzen 33200G นะครับอันนี้ถ้าเพื่อนจะเอาไปใส่ก็ไม่รองรับนะครับต้องดูดีๆด้วยแต่ใครที่เล่นเมนบอร์ด ใหญ่ขนาดนี้นะครับน่าจะมีการ์ดจอแยกอยู่แล้วแหละส่วน CPU รหัส G ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยนะครับต้องดูรุ่นที่มัน support ด้วยนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ด้านหลังกันเลยนะครับว่าด้านหลังมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็จะรองรับ Wi-Fi 6 นะครับ รองรับบลูทูธ 5.1 บอกเลยว่าการเชื่อมต่อเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับรองรับ Wi-Fi ความเร็วสูงบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ส่งข้อมูลได้รวดเร็วแล้วก็ประหยัด พลังงานด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น Killer 2.5G นะครับรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับโอ้โหทั้ง Wi-Fi ทั้งพอร์ต LAN นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น up to 11 USB 3 พอร์ตเลยไม่ว่าเราจะไปเสียบเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มี USB เนี่ยนะครับก็ช่วยให้เราสะดวกสบายในการเชื่อมต่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะเขียนว่า Dual RGB and ARGB Header นะครับก็รองรับการเชื่อมต่อ RGB จากภายนอกอีกด้วยนะครับทำให้เราสามารถเอาพวกไฟ RGB ต่างๆเนี่ยมาเสียบที่เมนบอร์ดแล้วก็สามารถคุมผ่านซอฟต์แวร์ของทาง Razer ได้เลยนะครับส่วนนี้ก็เป็น Power by Razer Chroma RGB นะครับสามารถปรับไฟผ่านซอฟต์แวร์ของทาง Razer ได้เลยนะครับต่อมาในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า XXL Aluminum Heatsink นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมขนาดใหญ่ผมจะให้การระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นนะครับรองรับการ overclock รองรับ CPU ที่ กินไฟหนักๆนะผมทำให้การจ่ายไฟเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาตรงนี้นะครับ PCIe 4.0 for Max Performance นะครับก็ช่วยให้การส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับทำให้เวลาเราเล่นเกมเราอ่านเขียนข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับผมทำให้ทำงานเล่นเกมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับแต่ทั้งนี้ตัวฮาร์ดแวร์ของเพื่อนเนี่ยก็ต้องรับ 4.0 ด้วยนะครับต้องดูดีๆนะ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตาเมนบอร์ดกันเลยครับ นี่นะครับหน้าตาของเมนบอร์ด ASRock B50 Taichi Razer Edition บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็ดูหรูหราดุดันมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมเอาพลาสติกตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับตอนแรกผมว่าจะแกะแล้วแหละแต่เอ้ยเดี๋ยว แกะให้เพื่อนได้ดูกันดีกว่านะครับให้แบบมี feeling เดียวกันกับผมเนาะ นี่ครับ นี่โหสวยงามมากครับ ดูหรูหรา ชึบ ติดเลยติดถุงมือผมเลย เหนียวด้วยเนี่ย ปิ้ว โอเคครับตัวนี้ด้วย เราจะได้เห็นความงามที่แท้จริงนะครับ ออกมาแล้วครับ เป็นไงบ้างครับโอ้โหสวยงามดูดิเป็นสีดำเงานะครับเห็นไหมสวยมาก นี่เรามาดูภาพรวมกันก่อนเนาะนี่ครับภาพรวม ของตัวเมนบอร์ดนะครับ จะเป็นสีดำด้าน ดูสวยงามมาก นะครับแล้วก็ heatsink ขนาดใหญ่นะ โอเคครับเรามาไล่ดูทีละจุดเลยนะนี่ก็ cover นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกแล้วก็มี Razer Edition เดี๋ยวเราจะมาดูไฟกันว่าสวยงามแค่ไหน ครับตัวนี้ก็มีไฟออกมานะต้องลองเปิดเครื่องเนาะ โอเคส่วนนี้ก็เป็นไฟเลี้ยง CPU นะครับ8 pin 2หัวเลย นะถามว่าใช้หัวเดียวได้ไหมได้เหมือนกันแต่ถ้าใคร overclock หรือว่าใช้ CPU ที่ แรงๆเนี่ยนะครับก็แนะนำใส่เป็น2หัวเลยนะครับ นี่ก็เป็น heatsink นะผมตรงนี้1จุดตรงนี้1จุดนะครับขนาดใหญ่ โตเบ้อเร่อเลยนะครับนี่เรามาดูภาคจ่ายไฟนะครับเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ นะครับสามารถใส่ CPU ตัวท็อปของ AMD ได้เลยนะครับพวก Ryzen 9 สามารถใส่ได้นะครับแรม 4แถวปกตินะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของ การเสียบพัดลมนะครับแล้วก็พวกสายไฟ ARGB ต่างๆนะ USB 3.0 นะครับ โอเคมาไล่ดู ทีละจุดเนาะนี่ก็จะเป็น USB 3.0 นะครับแล้วก็ SATA นะครับให้มากี่พอร์ต 1 2 3 4 5 6 7 8 8 พอร์ตนะครับ แล้วก็มีที่เสียบพัดลมอีก1จุดนะครับ โอเคต่อมาตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Razer Chroma RGB นะครับดูสวยงามไฟ RGB ก็ออกตรงนี้ด้วย ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม เคลียร์นะครับปุ่มเคลียร์อะไรผมมองไม่เห็น ปุ่มเคลียร์ BIOS นะครับ นี่จะเป็นปุ่มเคลียร์ BIOS นะส่วนนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายปุ่มต่างๆนะผม power switch ปุ่ม reset นะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องในกรณีที่แบบเคสกดไม่ได้แล้วก็มาสามารถกดตรงที่เมนบอร์ดได้เลยปุ่ม reset นะครับแล้วก็มีไฟ แล้วก็จะมีตัวเลข debug นะครับ นี่ก็จะเป็นที่เสียบ USB ที่เสียบพัดลมนะครับเยอะแยะเลยแล้วก็มีที่เสียบ RGB อีกนะถือว่ารองรับพัดลมที่มีหลายๆตัวภายในเคสเนี่ยสามารถปรับรอบได้นะครับแล้วก็ รองรับไฟ RGB แบบ หลากหลาย การเชื่อมต่อเลยนะครับมีมาให้ถึง4จุดนะตรงนี้2จุดแล้วก็ด้านบนที่ผมพาดูอีก2จุดนะครับโอเคแล้วก็จะมีในส่วนของ นะครับ โซนเสียงนะครับเป็น capacitor สีทองนะครับช่วยให้เสียงสมจริงมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากเลยนะครับก็จะมีสล็อตการ์ดจอเสริมเหล็กมาให้ด้วยผมช่วยให้สล็อตแข็งแรงนะครับนี่มีถึง3สล็อตเลยแล้วก็มีตรงนี้เอาไว้เสียบพวกการ์ด Wi-Fi นะครับหรือว่าการ์ดเสียงสามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่อสล็อตการเชื่อมต่อครบเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบ M.2 นะครับต้องขันออกแล้วก็มี heatsink ระบายความร้อน M.2 ด้วยนะผมช่วยให้ M.2 เนี่ยมันไม่ร้อนนะครับแล้วก็อ่าน ข้อมูลเสถียรมากยิ่งขึ้นความเร็วไม่ค่อยตกนะครับต่อมาในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับบอกได้ว่า จัดเต็มสุดๆอีกแล้วนะครับก็จะมี Wi-Fi นะครับมีปุ่ม BIOS นะครับปุ่มเคลียร์ CMOS นะมี รองรับ DisplayPort HDMI ในกรณีที่ไม่ได้เล่นเกมเนี่ยใส่ CPU AMD ที่มีการ์ดจอในตัวก็สามารถมาต่อตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB นะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะมี ช่องเสียบ LAN Killer 2.5G นะครับมี USB 3.2 Type A ก็ Type C แล้วก็ระบบเสียง 7.1 จัดเต็มเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมอยากให้เพื่อนดูกันมาดูตรงนี้นี่ ข้างใต้เมนบอร์ดนะครับจะเห็นก้อนสีขาวไหมครับอันนี้คือก้อนสีขาวก็คือไฟ RGB นั่นเองนะครับบอกเลยว่าน่าจะสวยงามน่าดูเลย นะครับมาเป็นก้อนแบบนี้เลยปกติเนี่ยจะเป็นแบบเป็นเม็ดไฟเฉยๆนะแต่นี่แบบมาเป็นก้อนแล้วก็เป็นแบบสีขาวขุ่นเป็นชั้นค่อนข้างหนาเลยมันจะช่วยให้ในเรื่องของการกระจายแสงไฟ RGB เนี่ยได้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับนี่ด้านหลังนะครับมี cover มาให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็เขียนว่า อะไรเนี่ย Gamer by Gamer for Gamer นะครับ สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ก็จะ เสริมเหล็กมาให้ด้วยนะครับเสริมความแข็งแรงของตัวเมนบอร์ด นะประมาณนี้นะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิ่งที่เขาแถมมาให้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะมีคู่มือ 2 เล่มเลย แล้วก็จะมีที่รัดสายนะครับ มีโลโก้ ASRock นะครับ เป็นตีนตุ๊กแก แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็น Wi-Fi นะครับ เป็นเสา Wi-Fi ต่อมาก็จะมี CD คู่มือนะ แล้วก็จะมี ไขควงนะครับ แล้วก็จะมีสาย SATA ให้มาถึง 4 เส้นเลยนะฮะไขควงไว้ทำอะไรก็ไขควงเนี่ยมันจะเป็นหัวเป็นดาวนะครับ เอาไว้แบบ ขันติดตั้ง SSD M.2 นะครับ ขันตรงนี้นะครับตรงนี้ ผมจะยกให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ นี่มันจะเป็นหัวดาวแบบนี้นะครับ บางทีไขควงที่เพื่อนใช้อยู่มันไม่มีหัวดาวเนาะเราก็เอาไขควงที่เขาแถมมาให้มาขันออกนะครับนี่ขันออก เวลาใส่ SSD M.2 นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเปิดใช้งานกันดีกว่าว่าไฟเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ แล้วก็เปิดใช้งานเมนบอร์ดแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนโอ้โหบอกเลยว่า ไฟสวยงามดูอลังการมากเลยนะครับดูมันวิ่งนะ ดูครับ นี่โอ้โห เวลวับสวยงามมากเลยนะครับ ยิ่งแถวๆตรง chipset เนี่ยคือแบบไฟมันแบบดู smooth เป็นสีรุ้งมากนะครับนะ เราดูในส่วนของ โซน cover IO panel บ้างนะครับ ไหมครับ สีไฟสว่างไสว ตรงคำว่าโลโก้ก็มี ไฟนะครับผม Razer Edition สวยงาม นี่ ถ้าเพื่อนได้ดูตรงนี้นะครับ มันเหมือนแบบ เป็น glitter กากเพชรนิดหน่อย ผมช่วยให้เมนบอร์ดดู สวยงามแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือแบบเสียบปลั๊กเปิดเครื่องเฉยๆอะนะครับ เปิดสวิตช์หลัง power supply มันก็มีไฟให้เราแล้วนะครับ ยังไม่ต้องเปิดเครื่องก็เห็นนะครับ เรามาดูมุมบนกันบ้าง นี่คือมุมด้านบนนะครับ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสา Wi-Fi นะผมมาตั้งเดี๋ยวมาลองทดสอบ สัญญาณ Wi-Fi ดูด้วยว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ หน้า BIOS กันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปทดสอบไฟ RGB กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวรับสัญญาณ Wi-Fi กันก่อนนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง Wi-Fi 6 กับคลื่น 2 สัญญาณทั้ง 2.4 ทั้ง 5.0 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของการรับ Wi-Fi กันบ้างนะผมตอนนี้ก็รองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5.0 นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น Wi-Fi 5.0 หรือว่า Wi-Fi 6 นั่นเอง นะเรามาลอง test speed กันนะครับ อันนี้ผมอยู่ชั้น 2 นะครับ มาดูกันว่าตัวรับ Wi-Fi เนี่ยจะโอเคหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โห speed 100 กว่าเมกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูดิ แรงปี๊ดปี๊ดเลยนะครับ ดูดิดูดิทะลุ 200ไหมทะลุ200ไหม ยังไม่ถึงนะครับ แต่ก็แรงใช้ได้เลยนะครับ แรงใช้ได้เลย รับสัญญาณ จากชั้นที่2เนี่ยตัวปล่อยสัญญาณอยู่ชั้นที่1นะครับ ถือว่าแรงเลยในส่วนของ การอัปโหลดนะครับก็อยู่ประมาณ10 เมกนะครับประมาณ10 เมกดูถือว่า รับได้ค่อนข้างแรงแล้วก็เสถียรด้วยนะครับแต่ถ้าเป็น Wi-Fi 2.4 ทั่วๆไปเนี่ยนะครับรับไม่ถึง100 เมกนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูด้วยเพราะว่าตัวรับไฟเนี่ยรับได้ทั้ง2สัญญาณเลยนะผมทั้ง 2.4 แล้วก็ 5.0 นะครับก็ความเร็วประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณ187 เมกนะ ผมจะลอง สลับสัญญาณไป 2.4 ดูนะครับ โอเคมาแล้วผมกด refresh อีกรอบหนึ่ง ถ้าเน้นดาวน์โหลดเน้น stream นะครับผมก็แนะนำเป็น 5.0 เลยนะครับแต่ก็ต้องดูความเสถียรด้วยเพราะตัว 5.0 เนี่ยบางทีมันรับสัญญาณไม่ได้ไกลนะครับ นี่ ตัวนี้ Wi-Fi 4 จุด ตัวนี้อันนี้ก็เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับเห็นไหมก็ ยังรับได้ประมาณ 80 ถึง 100 เมกต้นๆนะครับแต่ก็ยังมีแบบไม่ค่อยเสียสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็ลองเลือกดูนะครับสัญญาณของเราเสถียรที่ขึ้นสัญญาณเท่าไหร่นะครับก็เลือกเป็นอันนั้นแล้วกันนะครับนี่ส่วนค่าอัปโหลดผมว่า ก็ใกล้เคียงกันนะผมไม่ค่อยต่างกันแต่ค่าดาวน์โหลดแต่เห็นความต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะกับการทดสอบตัวรับ Wi-Fi นะครับค่อนข้างยืดหยุ่นต่อการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นรับสายแลนก็ได้รับผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับถือว่า ตอบโจทย์เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา BIOS ของเมนบอร์ด ASRock B50 Taichi Razer Edition นะครับก็หน้าตา BIOS สวยงามมากเลยนะครับนึกว่าเราเปิด wallpaper อยู่นั่นเนี่ยนะ การปรับตั้งค่าอื่นๆก็จะคล้ายๆ Taichi ธรรมดานะครับไม่ค่อยแตกต่างส่วนการ XMP RAM นะครับสมมุติว่าเราซื้อแรมบัส 3200 มาเนี่ยเราก็ต้องมาเปิด XMP ให้มันเห็นบัส 3200 เต็มๆนะครับถ้าเราไม่เปิด XMP เนี่ยเราก็ต้อง ได้เราจะได้บัสแรมแค่ 2,400 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมากดตรงนี้เราเลือกเป็นบัส 3,200 แล้วกด Enter นะครับ แล้วทีนี้เราก็กด F10 แล้วก็กด Enter มันก็จะเป็นบัส 3,200 นะครับทีนี้ในส่วนของการปรับไฟ RGB สามารถปรับได้ หน้า BIOS เลยนะครับ นี่ว่าเราจะเอาโหมด แบบเห็นง่ายๆเลยแล้วกันนะผมโหมด Off แล้วก็กด Apply to all channel ไฟก็จะดับเห็นไหมครับ นะโหมด Static นะครับอันนี้เราสามารถปรับสีได้นะครับผมว่าจะให้สีมันอยู่ในเฉดไหนนะครับอันนี้เราต้องมา manual กันเอาเองนะครับนี่ถ้าเป็น0 0 0อะไรเงี้ย มันจะไม่มีสีหรอกนะครับผมปรับเป็นอย่างนี้แล้วกด apply เห็นไหมมันก็จะมีสีเราผสมสีเองได้นะผมใส่เป็น100 200แล้วกัน10อะไรเงี้ยเพราะมันเป็น RGB ไงเราสามารถปรับได้หมดเลยเห็นไหมสีมันก็จะอ่อนลงเห็นไหมครับ นี่คือโหมด static โหมด bleeding apply เห็นไหมก็จะ bleeding เราสามารถปรับ speed ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ โหมด cycle นะครับ Random Apply ก็จะ Random โซนสีนะครับ Wave โหมด wave ก็จะสวยหน่อยนะครับค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สปริง นี่ครับอันนี้ก็สวยนะดูดิมันวิ่งฟุ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับดูดิชอบเส้นตรงนี้มากเลยนะครับดูดิมันวิ่งมาแบบสวยงามมาก Stack นะครับ อ๋ออันนี้มันก็จะแบบ มาเติมมาเติมครับวิ่งมาเติมมันก็เต็มนะครับ แต่ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกเม็ดหนึ่งนะมันถึงจะสวยแต่ผมไปดูในหน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้เสียนะเพราะว่า ผมไปดูในเว็บแล้วมันเว้นว่างตรงนี้ไว้เหมือนกันนะครับผมว่ามันน่าจะเอาออกนะจริงๆมันน่าจะเห็นเต็มๆอ่ะมันถึงจะสวยมากเลยนะ ไม่น่าเว้นไว้อ่ะ โหมดสแกนก็ ไม่ต่างกันอันนี้หมดเลยสแกนนะครับ อันนี้ก็แบบสแกนไปเรื่อยๆนะครับแต่วงตรงเนี้ยวงตรงเลเซอร์ตรงเนี้ยนะครับมันจะหมุนใช่ไหมเหมือนกับสแกนหาอะไรบางอย่างตามชื่อโหมดนะครับ โหมดนีออน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Water ไอ้โหมด ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นโหมดของทางโหมดไฟ ASRock นั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค rainbow สวยสุดนะ F10 ทีนี้เดี๋ยวเราไปหน้า Windows กันดีกว่านะครับในส่วนของโปรแกรม Synapse ของทาง Razer นะครับ เรามาดูในส่วนของการปรับโหมดไฟกันบ้างนะครับแล้วก็โหลดโปรแกรม Synapse ของ Razer มาเลยนะมันก็จะมีรูปเมนบอร์ดให้เราเลยนะก็กดคลิกเข้าไป นี่ แล้วก็มาดูในส่วนของ2เมนูนี้นะครับในส่วนของเมนูการปรับไฟนะครับให้มาตรงนี้นะครับตรง Lighting เดี๋ยวเรามาลองเล่นการปรับไฟดูในส่วนของตรงนี้จะเป็นโซน การ ปรับความสว่างของตัวไฟนะครับ ผมจะลองปรับงี้นะ คือมันจะค่อยๆลดความสว่างของไฟที่เมนบอร์ดเห็นไหมครับ ผมปรับสว่างสุดเลยแล้วกันนะครับทีนี้เอฟเฟกต์นี่ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกนิดหน่อยนะครับเรามาดูกันเลย Ambient ตรงนี้นะครับ คือเราเลือกปุ๊บ มันจะเปลี่ยนให้เราเลยนะครับไม่ต้องกด Apply อะไรทั้งนั้นนะครับโอเคประมาณนี้ต่อมาก็ Audio Meter นะครับอันนี้น่าจะกระพริบตามเสียงนะเวลาเราเปิดคลิปหรือว่าเราเปิดเพลงเนี่ยตัวไฟ RGB มันจะกระพริบตามเสียงของวิดีโอของเรานั่นเองนะครับเห็นไหมนี่ ไหมครับ ถ้าเราปิดคลิปหรือว่าปิดเสียงไฟก็จะดับ เห็นไหมประมาณนี้ผมในส่วนของการกระพริบตามเสียงนะครับ โอเคต่อมาก็โหมด Bleeding นะครับ รอสักครู่นี่มันก็จะเป็น เหมือนแบบค่อยๆสว่างค่อยๆมืดนะครับเห็นไหมครับสีเขียวบอกเลยว่าสีเขียวเนี่ยสวยมากนะครับสีเขียว เราสามารถผสมสีได้นะครับเอาเป็นเขียวเขียวอะไรดีอะ เขียวเขียวเหลืองแล้วกันนะครับ เขียวฟ้านะเขียวฟ้า ลองดู นะครับมันก็จะเป็นแบบ สีเขียว แล้วก็ผสมฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน นี่ครับเห็นไหมมีสองสีผสมกัน หรือว่าเราจะเป็น random ก็ได้ครับผม random color ก็จะ random สีไปเรื่อยๆนะครับต่อมาก็ Spectrum Cycle นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆต่อมาก็ Starlight Starlight ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับมันจะเป็นเหมือนดวงดาวนะครับเห็นไหมครับ กระพริบฟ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 ิบเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ระยิบระยับสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้ ขอบขอบก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับขอบขอบก็จะเป็นเม็ด LED นะครับ เดี๋ยวผมไปหากระจกมาให้ดูดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ จะได้มองเห็นด้านข้างได้ไง นี่ครับกระจกเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมผมเอากระจกมาแล้วมันก็จะเป็นกระพริบกระพริบตรงขอบเหมือนกันนะครับนี่ จะได้เห็นหลายๆมุม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ static จะเป็นสีแบบสีเดียวไปเลยแล้วก็สามารถเลือกได้จะเอาสีอะไรนะครับ ต่อมาโหมด wave นะครับก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับโอเคต่อมาก็จะเป็น Advanced Effect นะครับนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบ ขั้นสูงเลยนะครับเข้าสู่ Chroma Studio นะเราสามารถ ปรับโซนไฟได้นะผมจะยกตัวอย่างนะสมมติว่าเราอยากให้โซนไฟเนี่ยเป็นอีกเอฟเฟกต์นึงแล้วก็คลิกซ้ายค้างนะครับผมลากเหมือนลากหน้าจอเดสก์ท็อปเลยนะครับ ผมจะเอาโหมดเป็น Starlight แล้วกันนะครับ ผม โอเคโหมด Starlight ใช่ไหม คุมก่อน แล้วเลือกสีนะครับเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับแล้วกด Apply ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเห็นไหมเป็นโหมด star นะครับมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบไปเรื่อยเห็นไหมครับนี่ เนาะส่วนตรงนี้นะครับ เราอยากให้เป็นโหมดไหนแล้วก็คุมที่หน้าจอนะครับเห็นไหมลากคุมที่หน้าจอนะครับลากคุมแบบนี้ โอเคอันนี้เป็นโหมดไฟใช่ไหม ปึ๊บ ผมจะเป็นสีแดงล้วนเลยแล้วกันสีแดงแล้วก็สีส้มนะครับ Apply เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงสีส้ม ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของ Starlight อยู่เลยนะครับทีนี้เราอยากปรับเป็นขอบขอบ แล้วก็ขอบขอบผมจะเอาโหมด wave แล้วกันนะผม กด Apply ได้ไหมเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ โหมด wave ใช่ไหมโอเคเลือกเป็นโซน RGB แล้วกด Apply เห็นไหม โซนขอบก็จะเป็นไฟ RGB โซนตัวนี้ก็จะเป็นโหมดไฟนะครับ โหมดเปลวไฟส่วนนี้ก็เป็นโหมด Starlight นะครับแต่นี้มันอาจจะมองไม่เห็นสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นแล้วกัน โหมดอะไรดี speed แค่นิดเดียวพอ ผมเป็น RGB แล้วกันปึ๊บมา ตัวนี้ก็เป็น RGB จริงๆเราสามารถปรับรายละเอียดแต่ละหลอดได้เลยนะครับว่าหลอดมันจะมีเป็นหลอดนะครับเนี่ยใช่ไหมไอ้จุดๆๆเนี่ยคือเม็ดไฟ LED นะครับ เนี่ยเราจะจุดได้เลยว่าแต่ละเม็ดเนี่ยนะครับเราจะให้มันเป็นสีอะไรเราสามารถเรียงสีตามที่เราต้องการได้เลยนะผมในโหมดสตูดิโอเนี่ยครับค่อนข้างหลากหลายหรือว่าเราจะคุมดำแล้วก็ sync ไฟทั้งหมดได้เลยเป็นโหมดเดียวกันหมดก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาโหมดอะไรดีผมเลือกเป็นโหมดไฟทั้งหมดแล้วกันนะครับ เลือกเป็นสี แดงแล้วก็ส้ม Apply มันก็จะเป็นแบบโหมดไฟ ทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นลูกเล่นของไฟ RGB ของเมนบอร์ด ASRock B50 Taichi X Razer Edition นะครับนี่ก็สามารถปรับโหมดไฟได้อย่างหลากหลายเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีชุดของ Gaming Gear ของทาง Razer หรือว่าเป็นไฟ RGB LED Strip เนี่ยมาต่อแยกแล้วก็สามารถ sync ไฟปรับไฟผ่านโปรแกรมของ Razer ได้เลยนะครับบอกเลยว่าจะทำให้การใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้เราอยากได้ไฟตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเนาะถ้าใครชื่นชอบไฟ RGB เนี่ยผมก็แนะนำเมนบอร์ดตัวนี้เลยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆที่ชื่นชอบการ overclock ต่างๆผม overclock แรม overclock CPU เมนบอร์ดตัวนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับถ้าใครชื่นชอบเมนบอร์ดที่รองรับฟีเจอร์แบบนี้ไฟ RGB จัดเต็มรองรับพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับรองรับการ overclock ได้นะเมนบอร์ดตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่ ต้องการ performance ที่สูงมากยิ่งขึ้นนะผม overclock ที่สูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็แนะนำไปเล่นตัว X570 นะครับเพราะว่าตัวนั้นจะเป็นมีรองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายมากกว่าแล้วก็รองรับการ overclock ที่ สูงมากกว่านั่นเองนะผมแต่ถ้าใครไม่ต้องการแบบ Extreme ขนาดนั้นนะตัวนี้ก็ตัว B50 Taichi Razer Edition ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะหายากหน่อยนะครับแต่ยังไงก็ดูไว้เป็นแผนในการเก็บตังค์แล้วกันนะครับผมคิดว่ามันน่าจะประมาณ เกือบเกือบหมื่นหรือไม่อาจจะเป็นหมื่นต้นๆนะในส่วนของราคานะครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้adpokด้วยนะครับ ผมไปเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับผม